มีแค่ต้นไม้เพียวๆ โดย เอ้ย มีแค่บ้านเพียวๆ
ครับ
โดยไม่มีต้นไม้ มันจะเป็นยังไง อารมณ์มันไม่ได้เลย
อารมณ์ไม่ได้
ใช่ไหมครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งสำคัญแล้วครับ
ครับ
จะสร้างบ้านสร้างอาคารอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมพื้นที่สีเขียวด้วย เพราะว่ามันให้ความเย็น แล้วก็การประหยัดพลังงานในพื้นที่นั้นๆได้ ไปต่อครับ
ใช่ครับ อ่าก็คือเนอะน้ำเมื่อสัมผัสกับแสงแดดสิ่งที่ตามมาก็เป็นพวกมอสตะไคร่เฟิร์นอาจารย์ว่าเวตามความคิดเห็นอาจารย์ถ้าเกิดเรามีตะไคร่แล้วเราไม่ทำความสะอาดคือมันมันจะดูดูแบบสกปรกไหม
ครับ ตะไคร่ อ๋อ ครับ เฮ้ยผมชอบบ้านผมนี่คือไม่ใช่หมายความว่าสกปรกนะ
คือไม่ทำความสะอาด
คือคืออย่างนี้ คือปกติตะไคร่เนี่ย
ครับ
มันจะขึ้นมาเป็นชั้นๆ
ใช่ฮะ
คือถ้าเกิดสมมติว่าเราปล่อยให้มันขึ้นแบบชั้นเดียว แต่มันมันเขียวรอบเลย อันนั้นน่ะสวย
สวย
แต่ถ้าบางทีขึ้นมาปุ๊บแล้วก็
ลามถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มันขึ้นมาแล้วมันเป็นชั้นๆนึกภาพออกไหมขึ้นซ้อนไปซ้อนมาซ้อนอันเนี้ยมันเริ่มสกปรก
ครับ อ๋อต้องทำความสะอาด
เราสังเกตดูข้างหน้าตรงเนี้ยไอ้ฐานข้างล่างเนี่ยมันขึ้นเขียวทั้งหมดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเรียกสวย
สวย
แต่พอเลยขึ้นไปหน่อยเห็นไหมพอมันเริ่มซ้อนหลายชั้นแล้วมันเริ่มตายมันก็จะกลายเป็นสีดำ
อะไรเลย อ่าครับ
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ทุกที่
อืม
ผมบอกถ้าเขียวทั้งหมดนะ อารมณ์เหมือนข้างล่างนะ แบบฐานข้างล่างตรงนี้นะสวยมาก
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นหลักการหนึ่งบอกเลยว่ามันถือเป็นองค์ประกอบหนึ่งนะของตัวสวนสไตล์บาหลี
ครับ
เพราะผมมานั่งศึกษาอ่านเรื่องพวกนี้นะ ผมบอกว่าเฮ้ยไอ้พวกนี้มันสำคัญนะ บางทีเห็นแบบประเภทปูนเพียวๆมันก็ดูไม่ได้
มันมันมันดูไม่เก่าไม่ขลัง
ดูไม่เก่าดูไม่ขลังใช่ไหมครับ ไปต่อครับ
ใช่ เนี่ยครับอันอันนี้ก็เป็นพวกไม้เชื้อราคือ
นี่ อ๋อที่พูดถึงอยู่สักครู่ใช่ไหมครับ ไม้เชอร่า
ใช่ครับ ก็คือเป็นวัสดุสังเคราะห์
อ๋อที่ทนทานนะ
แต่ว่า ครับเอามาดัดแปลงเป็นรูปเป็น sculpture ในการตกแต่งสวนก็ทำได้อีกวิธีหนึ่ง
อืม เนี่ยคุณสุวิทย์สังเกตเห็นไหม
ครับ
ทุกๆสวนตะกี้ที่เราผ่านมาสามสี่ภาพอะไม่พ้นประเภทการพ่นน้ำออกมาจากปาก หรืออะไรสักอย่างเนี้ย
ใช่ครับอาจารย์
ที่หย่อนลงมาแล้วข้างล่างก็เป็นฐานน้ำแสดงว่า สิ่งหนึ่งที่เขาสัมผัสได้คือขาดน้ำไม่ได้เลยนะ
ขาดน้ำไม่ได้
ถูกไหมครับ
สีนี่สังเกตว่าส่วนใหญ่จะเป็นเลือกเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ
สีเข้มๆอ่าเพราะเพราะมันได้อารมณ์ที่อิงไปกับเรื่องของธรรมชาติไง
สี earth tone ครับ
นะครับ ลองไปใส่สีแดงแป๊ดสิ
ไม่ใช่แล้วเลย
อารมณ์มันไม่ใช่แล้ว สีเหลืองอ๋อยอย่างนี้ก็ไม่ได้ สีน้ำเงินจ๋าก็ไม่ได้ ถูกไหมครับ มันก็ต้องเป็นสีที่มันกลมกลืนไปกับธรรมชาตินี่แหละนะครับ ไปต่อครับ นี่
นี่ครับอันนี้ก็คือสระสระสี่เหลี่ยมสระตื้น
อันนี้แหละ แม่ใครมองไม่ชอบผมไม่รู้นะ แต่ผมดูแล้วอย่างเงี้ยผมชอบมาก
ๆคือยังไงฮะ
เพราะว่า หนึ่งธรรมชาติมันได้ เนื่องจากอะไรครับ เรารู้ว่าไอหินที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ได้ถูกการ ตกแต่งด้วยฝีมือคนนะ
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นการปรุงแต่งความสวยงามโดยธรรมชาติ
เก่าโดยธรรมชาติ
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 และอารมณ์อย่างนี้หาในเมืองยาก ผมบอกต้องไปดูนอกเมืองหรือไม่ก็ต่างจังหวัดอาจจะเห็นอารมณ์อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
นะครับลองสังเกตเห็นในตัวรูปที่อยู่ใต้ sculpture ตรงนั้นเขียวๆออกออกดำๆออกเขียวๆนะมันเป็นตะไคร่ที่มันเกิดจากธรรมชาติโดยเฉพาะ
ครับ
และด้านบนสังเกตไหมที่มันจะเป็นรูปสีออกครีมอ่อนๆ
อ่าครับ
ใช่ไหมครับ อันนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราเห็นดูนะฐานของตัว sculpture ตรงเนี้ยมันจะเริ่มมีอาการค้ำๆอยู่
อืมใช่ครับ
แสดงว่าไอ้สิ่งเนี้ยสัมผัสเรื่องของฝนได้ตลอดเวลา
ครับแต่แต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบสไตล์นี้คือเขาต้องให้มันใหม่ขัดให้มันเอี่ยมทาสี
อ่าดูแล้วรู้สึกมันสกปรกนะ
ใช่ครับมันก็แล้วแล้วแต่คนชอบ
ใช่ไหมครับ แต่ผมผมชอบในอารมณ์อย่างเงี้ยเพราะว่าอะไร
คนคนที่รักธรรมชาติจริงๆเขาจะชอบอารมณ์นี้
เออธรรมชาติผมว่าธรรมชาติหาชมไม่ได้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
และเราสังเกตดูว่าไอ้เรื่องพวกเนี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกเลยเออแถวนี้มันน่าจะเย็นสัมผัสได้จากการแค่มองเนี่ย ใช่ไหมครับ
ครับ
บางทีผมไปเจอบ้านบางหลังเทพื้นหมดเลย
ครับ
เทหมดเลย
แล้วก็สิ่งสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเขาจะเน้นสัจจะวัสดุมากคือเขาเขาจะไม่ทาสีจะไม่เคลือบแลกเกอร์
เป็นปูน อ่า ใช่สัจจะวัสดุอันนี้สำคัญ
คือเป็นผิวจริงๆหิน
นะเป็นผิวของมันเลยนะครับไปต่อครับ
อะไร เนี่ยครับอันนี้คือน้ำ
นี่ แม่
น้ำตก
อันนี้ทำได้สวยนะ sculpture ปล่อยลงมาเป็นน้ำข้างล่าง
สเกลเจอร์ครับ กำแพงน้ำ
ใช่ไหมครับกำแพงน้ำที่พูดถึงในช่วงต้นเนาะ
ครับ ครับมันก็มีมีทั้งหลายแบบ
นะครับ ครับ ไปต่อครับ แม่ ก็สวยงามนะครับตามรูปทรง
นี่ครับ รูปสิงโตหรือเปล่า
สิงโต
ครับ
สิงโตพ่นน้ำอยู่
ใช่ไหมครับพ่นน้ำ
อาจารย์เคยเห็นอ่ะนอกนอกจากสไตล์บาหลีแล้วยังมีสไตล์อะไรที่จะทำแบบเป็นน้ำออกมาจากกำแพง
แต่ แต่ที่ผมมองนะอาจารย์เพราะว่าน้ำเยอะเนี่ยมันจะมีผลกับคนอยู่หรือเปล่าเรื่องของยุงพวกอะไรมันอาจจะเยอะ
จริงๆเดี๋ยวนี้มันมีน้ำยาหลายๆอย่างนะน้ำยากันตะไคร่น้ำยากันยุงหรือถ้าเกิดสมมติว่าโดยธรรมชาติหลักแล้วอะ ที่ผมไม่ได้ไปอิงความเชื่อเรื่องของฮวงจุ้ยอะไรนะ
อ่าครับ
เวลาเรามีน้ำถ้าเราเลี้ยงปลาตัวเล็กๆที่ตายยาก
อืม
กลุ่มพวกไหนพวกหางนกยูง พวกนี้ไม่มี ไม่ต้องไปเลี้ยงปลาที่ประเภทอ่อนแอคือเจอออกซิเจนดับก็ตายปลาเขาปลาคาร์ฟอะผมเห็นบางบ้านเห็น เลี้ยงทีทรมานครับ บางทีเจอหมัดเคยรู้จักหมัดปลาไหม
หมัดปลา
ผมก็เพิ่งเห็นแต่ตอนที่ผมไปบ้านของน้องชายนี่แหละเขาบอกมีหมัดปลาด้วย
ตัวใหญ่มากใช่ไหมอาจารย์
โอ้โหตัวมันทำให้ปลามันตายได้เป็นโรคแล้วตัวหนึ่งเป็นแสนๆเป็นล้านๆอะไรอย่างเงี้ยพอมันตายที่โอ้โหเศร้ายิ่งกว่าคนตายอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าให้เครียดมากนะครับและนี่ก็คือธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เราจะบอกได้ว่า landscape หรือภูมิสถาปัตย์ทำให้สถาปัตยกรรมนั้นๆสวยงามได้นะครับเอาละครับอยากสวยงามออกแบบอย่างนี้ติดต่อได้ที่ไหนครับ
โทรมาที่ศูนย์ออกแบบและรับปรึกษาปัญหาโครงการครับ
อ่าที่ไหนครับเบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่สี่สี่ครับ
ติดต่อไปได้โทรฟรีๆและช่วงหน้าแน่นอนครับเราไปดูมุมคิดของ ซี อี โอ ที่ประสบความสำเร็จกันประธานกรรมการคิดอย่างไรนะครับช่วงที่สองครับ